กินอาหารกล่องญี่ปุ่นอย่างไรไม่ให้มีขยะเหลือ วันนี้นะคะ เรากินเป็นข้าวหมูเทริยากิกับข้าวแซลมอนเทริยากิ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ลอกสติกเกอร์แล้วก็สกอตเทปเหมือนเดิม เปิดฝามาเจอพลาสติก wrap ไม่ต้องแกะทิ้งนะคะ เก็บน้องไว้ก่อนได้ อันนี้แกะเสร็จแล้วเราก็จะกินในถ้วยเลยนะคะ เราควรจะแกะสติกเกอร์แยกไว้ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าพลาสติกฝาเนี่ยยังสามารถเอาไปรีไซเคิลต่อได้ พลาสติก wrap ก็รวมไว้นะคะ เดี๋ยวเราล้างทีเดียว และนี่คือหน้าตาขยะที่เกิดขึ้นจากมื้อนี้ ผักนะคะเราเอาไปลงถังหมัก ส่วนพลาสติก wrap ถ้วยแล้วก็ฝานะคะ เราเอาไปล้างเศษอาหารออกก่อนค่ะ ขั้นตอนการล้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆเราก็ล้างเหมือนจานทั่วไปเนาะ แต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้เปื้อนมากเนี่ยจริงๆเรากลั้วน้ำแค่แป๊บเดียวก็พอ พลาสติก wrap นะคะ เรากางลงที่อ่างแล้วก็ใช้ฟองน้ำถูได้เลยค่ะ ส่วนใครถ้ามีกะละมังก็ใช้น้ำในกะละมังล้างเอาได้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำเยอะ สติกเกอร์และสกอตเทปนะคะ เหมือนเดิมส่ง เอ็น สิบห้า ได้เลย ถุงพลาสติกยืดที่ไม่เปื้อนอาหารส่งโครงการวนได้นะคะถ้วยมีสัญลักษณ์
พลาสติก
พี พี สามารถส่งขายของเก่าได้ค่ะ ส่วนพลาสติกฝานะคะ สามารถส่ง surplus ได้ และพลาสติก wrap นะคะ เราก็ส่งที่ เอ็น สิบห้า เหมือนเดิมค่ะ